With you in the middle.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ในรายการ Kuroko Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว add on ที่มีชื่อว่า Lucky Block แต่มันไม่ใช่ตัว Lucky Block นะครับผม มันเป็นแบบสัตว์แบบ Lucky Block ถ้าเราฆ่ามันแล้วเราจะได้ของนะครับผม โอเค เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยโอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับผม สิ่งที่มันให้มานะครับ ก็อยู่ในกล่องนี้นะครับผม โอเคครับ ชุดเกราะนี้ไม่ใช่นะครับผม ผมแค่เตรียมมานะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นในโหมดของ Survival นะครับผม โอเค ก็อาจจะมีแหลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเพิ่มไอ้พวกนี้มานะครับ ไอ้สีม่วงๆเนี่ย แต่หมูไม่ใช่นะครับผม จะเอามาทำให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค นี่ ถ้าเป็นหมูนะครับผมนี่ มันจะฆ่ากันเองนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีในโหมดทั่วไปนะครับ มันก็อาจจะมีบางแห่งนะครับผม นี่ แต่มันหน้าตา โอเค เอาแหลกแหลก โอเคนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะแบบฆ่ากันเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โห จะมีตัวใหญ่ทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวเล็กนะครับผม ฆ่ากันแล้วมันจะ drop ของนะครับผม ดูดีๆนะครับผม ถ้าเราฆ่ามันเราก็ได้ของนะครับ โอเค นั่นเห็นไหมครับ มันจะ drop ของพวกนี้นะครับ แบบเหมือน lucky block เป๊ะเลยอ่ะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นในโหมด Survival ครับ มันฆ่าเรานะครับผม โอเค เดี๋ยวขอใส่ชุดเกราะแป๊บนึงนะครับ จะเล่นโหมด Survival อ่ะ โอเค Game Mode GAME MODE อย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ มันก็จะวิ่งมาฆ่าเรานะครับผมเนี่ย โอเค เนี่ย โอเคเลยครับ ก็จะมีแบบถ้าอยู่ในทั่วไปมันก็จะแบบว่าเราตายแน่แน่เลยนะครับ โอเค นี่มันก็จะแบบ drop ของนะครับ มันก็จะมีหลากหลายมากมายนะครับผม ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นไข่ของไก่นะครับผม ถ้าเราวางหนึ่งตัวปุ๊บ เฮ้ย พอโยน แล้วถ้าเราโยนปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ โอ้โห เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราโยนอ่ะหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่มันก็จะแบบขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย ไอเวรแล้วตัวใหญ่ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลิงก์ add on ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม นี่ก็จะได้ของมา โอเคครับ เนี่ยมันก็กำลังชุลมุนกันเลยทีเดียว เราก็ช่วยฆ่า นี่ครับ มันก็จะ drop แบบไอตัวที่ drop มันมานะครับผม หรือว่าไอไข่ โอเค นี่ครับ แล้วผมขอบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผม เนี่ย มันสามารถย้ายไอเทมไปไหนมาไหนได้นะครับ แค่เรา double click นะครับ หรือว่าคลิก2ครั้งนะครับผม นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็ย้าย โอเค แล้วปึ๊บ เฮ้ย ไม่ได้ นี่ครับผม มันก็สามารถย้ายไอเทมได้นะครับผมเนี่ย แค่เรา double click อะ นี่ เห็นไหม ปึ๊บ เราย้ายไอเทมนะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนไปได้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มารีวิว add on นะครับ แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Like นะครับ และที่สำคัญเลย Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ